คืนนั้นราวสามทุ่มสยองในซอยลาซานย่านบางนา สมัยหนุ่มๆผมยึดอาชีพขับแท็กซี่เลี้ยงครอบครัว วันๆก็ตะลอนตะลอนหาผู้โดยสารไปตามถิ่นเดิมที่ชำนาญทาง คือย่านวังบูรพากับหน้าตลาดบำเพ็ญบุญ ตรงข้ามโรงหนังศาลาเฉลิมกรุง แถวสามแพร่ง เสาชิงช้า บำรุงเมือง เฟื่องนคร หรือว่าเจริญกรุงกับเยาวราชก็คล่องแคล่วได้การครับบางวันก็ไปถึงสยามสแควร์เพลินจิตสมคิด ชิดชมร่วมฤดี อะไรพวกนี้ก็คือว่าทะลุปรุโปร่งได้การ สี่พระยา สุรวงศ์ศรีลม โดยเฉพาะพัฒน์พงษ์ที่มีนักเที่ยวคึกคึกไม่ผิดกับย่านรัชดา สมัยนี้ก็ไปบ่อยจะมีแตกต่างกันก็ตรงที่ตอนนั้นทหาร จี ไอ จุดเต็มบ้านเต็มเมือง แม้ก็สงครามเวียดนามกำลังดูเดือดเลือดพล่านนี่ครับพูดถึงย่านสุขุมวิทนะส่วนมากผมจะไปแค่ขนส่งเอกมัยหรือไม่ก็พระโขนง นานๆถึงจะไปบางนาจนถึงบางปูบางปิ้งสักทีส่วนมากเป็นตอนกลางวันครับยามค่ำคืนผมไม่อยากเสี่ยงกับไอ้พวกโจรห้าร้อยหรอกคุณได้ไม่คุ้มเสียแต่แล้วคืนหนึ่งผมก็ต้องควบอีแก่คู่ยากไปถึงซอยลาซานบางนาเข้าจนได้สาเหตุก็ไม่มีอะไรมากผมไปส่งผู้โดยสารที่คลองตันตอนตีรถย้อนกลับเข้าเมืองก็เจอเจอสาวสวยที่ขนส่งสายใต้หิ้วกระเป๋าใบโตมาคนเดียวนุ่งยีนสวมเสื้อยืดขอให้ไปส่งที่นั่นตอนแรกก็ว่าจะบอกปัดหรอกครับแต่เห็นเธอเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวก็เลยหยวนง่ายๆยอมรับก็ได้เอ้าผมเห็นคนสวยหุ่นดีแล้วใจอ่อนครับบอกตรงๆไหนจะตกลงสนนราคากันที่ยี่สิบบาทอีกละตอนนั้นน้ำมันราคาลิตรละเจ็ดบาทเองนะครับตอนนั้นเราสามทุ่มกว่าผมกะว่าส่งเธอแล้วก็จะบึงกลับไปส่งรถที่รองเมืองคงไม่เกินสี่ทุ่มจะได้หาเหล้าแรงๆมาแก้เหนื่อยก่อนกินข้าวต้มแล้วกลับรังนอนที่อยู่ใกล้ๆกันถนนยังโปร่งโล่งผิดกับสมัยนี้ลิบลับผมห่อรถข้ามสะพานที่พระโขนงผ่านอ่อนนุชปุณวิถีดูเหมือนจะผ่านบางจากกับซอยอุดมสุขที่โด่งดังเพราะบังกะโลสุขใจก่อนจะถึงบางนาเลี้ยวเข้าซอยลาซานมืดสลัวอ้อสมัยนั้นซอยต่างๆที่ส่วนมากอยู่ด้านซ้ายนะค่อนข้างเปล่าเปลี่ยวน่าใจหายสองข้างทางมีแต่ทุ่งหญ้าทุ่งนาเวิ้งว้างต้องเข้าไปลึกเชียวละครับกว่าจะถึงหมู่บ้านแต่ละแห่งนะผู้โดยสารสาวสวยของผมวางกระเป๋าไว้บนเบาะหลังข้างๆตัวเอนหลังพิงพนักท่าทางเหนื่อยล้าน่าเห็นใจเหมือนกันเพราะเธอบอกว่ามาจากระนองโน่นแน่จะไปอยู่กับพี่สาวเพื่อหางานทำในเมืองหลวงนึกนึกก็น่าสงสารแกมห่วงใยนี่ถ้าเธอไปเจอโจรในคราบแท็กซี่มีหวังโดนจี้เผลอๆก็ถูกข่มขืนฆ่าทิ้งอีกด้วยหน้าตาสวยๆซื่อๆดูคมขำกับหุ่นเซ็กซี่อย่างนี้มันยั่วใจชะมัดอ๋อโอกาสวิเศษก็คือตอนเข้าซอยเปลี่ยวที่มีแต่เวิ้งที่ว่างสลับกับป่าละเมาะหนักมันเหมาะที่จะกระทำย่ำยีเหยื่อสาวพิลึกละพอดีเธอชะโงกหน้ามาบอกว่าจอดจอดผมชักงงที่ไม่เห็นบ้านช่องที่ไหนสักหลัง มีแต่ดงไม้มืดครึ้มอยู่ใต้แสงดาวเต็มฟ้าพี่เขาบอกว่าสุดซอยพอดีเธอเลี้ยวซ้ายแลขวาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ช่วยหนูดูหน่อยสิค่ะถ้าเป็นผู้ชายผมคงชักเหล็กขูดชาออกมาเตรียมพร้อมแล้วแต่ไม่แน่นะถ้าเป็นสาวแสบในคราบสาวซื่อคุณเธออาจจะนัดแนะใครมาดักรอตรงนั้นก็เป็นได้ผมกระเดือกน้ำลายเหลียวมองไปรอบๆอย่างระมัดระวังเสียงแมลงกลางคืนดังระงมขึ้นมาไม่เห็นมีวี่แววใครนอกจากเนินดินสูงสูงต่ำต่ำเรียงรายกับศาลโยเยตั้งตะคุ่มอยู่ในความมืดสลัวกลมกลืนกับดงไม้เพ่งมองให้แน่ใจก็ปรากฏว่าเป็นศาลพระภูมิหญิงสาวส่งเงินให้ผมแล้วผลักประตูคว้ากระเป๋าลงไปยืนเก้เก้กังกังก่อนจะก้าวเดินช้าช้าเอเธอใจเด็ดน่าดูแฮะผมมองตามไปด้วยความเป็นห่วงก็เห็นเธอชะงักกึกอยู่กับที่ครั้นมองตามไปก็เห็นร่างขาวขาวสองร่างปรากฏโดดเด่นอยู่เบื้องหน้าอะไรกันเธอถอยหลังกรูดกรูดผมเองก็ปากคอแห้งหากมือตีนเย็นรีเข้าเกียร์ถอยหลังกรูดกรูดไอ้ที่เห็นเป็นเนินดินสูงสูงต่ำต่ำตอนแรกนะที่แท้ก็คือหลุมฝังศพสาวสวยหันกลับมาวิ่งเร็วจีร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วยผมสับสนไปหมดจนคิดอะไรไม่ออกพอดีเธอวิ่งมาเปิดประตูหลังที่ยังเปิดอ้าแล้วเห็นขึ้นมาหอฮักฮักเราจะสิ้นใจนรกเป็นพยานร่างขาวขาวทั้งสองคือแม่ชีหน้าดำเกรียมแต่ในตาแดงจ้าปานผ่านไฟแดงแดงผมมองเห็นภาพสยองเต็มตาขณะที่สาวสวยยกมือปิดหน้าร้องกรีดกรีดแสบแก้วหูนึกไม่ออกว่าเธอจำซอยผิดหรือผมเข้าซอยผิดก็ไม่ทราบแต่เมื่อส่งถึงบ้านพี่สาวเรียบร้อยเธอก็ยกมือไหว้ขอบคุณผมอย่างจริงใจคืนนั้นผมซดแล้วไม่รู้จักเมาได้ข่าวว่าที่นั่นเคยเป็นป่าช้าเก่าขนหัวลุกสิครับขอขอบคุณที่มาโคลอนขนหัวลุกโดยใบหน้าบ้านที่อยู่ตรงข้ามบ้านผมนั้นมีบานหน้าต่างที่สวยมากครับเขาติดกระจกสีมีสีเหลืองแดงเขียวฟ้าเวลาเปิดไฟในห้องแสงไฟจะส่องผ่านกระจกออกมาดูลานตาผมมองไม่เบื่อเลยแทบทุกคืน